เนื้อ ที่พี่เขาผสมมาแล้วก็คือเอ่อเนื้อค่อนข้างจะเหนียว
ครับ
มีรส หวานหนึบ
ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าได้ลองทานแล้วก็จะรับรองว่าไม่เหมือนสายพันธุ์อื่นที่เคยทานมาเลย มันทำทุกอย่างรายได้ทุกอย่างคือมันหมุนเวียนกันหมดอย่างบางคนจะไปฟิกเป็นแบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเกษตรเชิงเดี่ยว แต่เราไม่ใช่เราทำแบบแบบผสมผสานเพราะฉะนั้นรายได้เรามันก็จะมาจากหลายภาคส่วนด้วยกัน
อือฮึ อือฮึ
ของเรามันไม่ได้แบบว่าฟิกว่าแบบเออทำอันนี้แบบ
สวัสดีครับ
ทีเดียวสิบไร่ สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาพบกับ เกษตรกรที่ดูอายุยังน้อยอยู่เลยนะครับ
ไม่น้อยแล้วนะ <laughs> วัยกลางคนแล้วค่ะ
<laughs> ดูเหมือนเด็ก อ๋อวัยกลางคนแล้วเหรอครับแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ใช่ค่ะวัยกลางคนแล้ว ค่ะชื่อซินีนาศรีสรสิทธิ์นะคะชื่อเล่นชื่อจิ๊บจอยค่ะ
ครับ คิดยังไงถึงได้มาทำเกษตรแปลงนี้ครับ
ความตั้งใจคือ อยากกลับมาอยู่กับครอบครัวค่ะแค่นั้นเลย
เมื่อก่อนทำอะไรอยู่ครับ
คือทำงานด้วยแล้วก็เรียนด้วยอยู่กรุงเทพมาประมาณสิบหกปีแล้วค่ะตัดสินใจว่าพอน้องคนสุดท้อง เรียนจบ ก็จะกลับมาอยู่บ้านเพราะว่าอย่างน้อยก็ต้องมีคนอยู่บ้านคอยดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ครับ
ค่ะ
ตอนที่มาเริ่มทำใหม่ๆนี้ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะครับ
ที่กลับมานี่ก็ประมาณสามสิบ สามสิบกว่าๆแล้วค่ะก่อนกลับมาก็คือเตรียมตัว ตอนที่ทำงานด้วยอะค่ะก็คือเตรียมตัวฝึกอบรมเข้าอบรมตามตามศูนย์เรียนรู้ต่างๆแล้วก็ด้วยงานที่ทำอะค่ะเราก็จะไปเจอปราชญ์ชาวบ้าน
อืม
เยอะอยู่ค่ะแล้วก็เอ่อ
ครับ
ก็เลยคิดว่าเราจะกลับมาทำอะไรก็วางแผนตั้งแต่ก่อนจะออกจากงานประมาณสามปี
ตอนนั้นทำงานอะไรครับถึงได้ไปเจอปราชญ์ชาวบ้าน
งาน หลังสุดก่อนลาออกก็จะทำงานมหาวิทยาลัยค่ะก็จะมีทำงานวิจัย
ครับ ครับ
แล้วก็มีฝึกอบรมร่วมกับชาวบ้านด้วยแล้วก็เจอปราชญ์ต่างๆตามท้องที่ต่างๆเนี้ยค่ะ
อืม อืม เป็นวิทยากรไปอบรมด้วย
มีใช่ค่ะเป็นวิทยากรด้วยค่ะ
อืมครับ ครับแล้วกลับมาทำนี่เริ่มเริ่มทำอะไรก่อนนะครับแปลงนี้
ก่อนที่จะกลับมาทำเนี่ยเราไปฝึกอบรมหาความรู้หาเครือข่ายก่อนประมาณสามปี
ครับ ครับ
แล้วเราก็มาเขียนแปลนในกระดาษก่อน
อืม
ว่าเอ่อเราจะทำอะไรบ้างก็คือวางเป้าหมายเป็นระยะยาวอะค่ะ
ครับ
ปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามปีที่สี่แผนที่หนึ่งแผนที่สองแผนที่สาม
โอ้เรียกว่าวางแผนอย่างดีเลย
ต้องเผื่อไว้ ใช่ค่ะมันต้องเผื่อแผนหนึ่งแผนสองไว้ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วทำเกษตรอะไม่ใช่ว่าไม่ลงทุนมันต้องลงทุนค่ะเพราะจริงๆแล้วเราไม่ได้มีพื้นฐานเกษตรตั้งแต่ตอนเริ่มแรก
ครับ ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าเราชอบใช้ความชอบล้วนๆค่ะแล้วก็ ความอดทนที่จะทำให้มันสำเร็จ
ครับ
เนี่ยค่ะ เราก็เลยจะต้องมีการวางแผน เป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็เผื่อไว้ด้วยว่าถ้าเกิดว่ามันไม่สำเร็จ เราจะต้องแก้ไขปัญหาอย่างนั้นยังไง
ครับ
ค่ะ
แปลงนี้ทั้งหมดกี่ไร่นะครับ
เอ่อเฉพาะพื้นที่ตรงนี้ประมาณห้าไร่ค่ะเป็นเป็นเกษตรผสมผสาน
ห้าไร่ ครับ
ค่ะ
ขุดบ่อก่อนเลยไหมเนี่ย
ขุดบ่อก่อนค่ะ <laughs> น้ำสำคัญมากค่ะในการในการทำเกษตร อันนี้จะเป็นบ่อเดิมอยู่แล้วค่ะที่มี
อ๋อเป็นบ่อเดิมอยู่แล้ว
แต่เราจะลอกให้มันลึกขึ้น ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีขอ เป็นบ่อ เอ่อติดต่อพัฒนาที่ดินนะคะ เป็นบ่อขุดของโครงการก็เสียแค่
ครับ
สองพันห้าร้อย แล้วก็เอาดินมาถมด้านข้าง
ครับ
เพราะว่าตรงนี้จริงๆแล้วมันเป็นที่นาที่นาลึกเลยค่ะ ก็จะต้องถมเรื่อยๆทุกปีเพื่อปรับพื้นที่ก็ถมปีละร้อยรถ
อ๋อ อ๋อ โอ้
ทุกวันนี้ก็ยังยังจะต้องมีการปรับพื้นที่อยู่เพราะว่าเอ่อ
มันต่ำมาก
มันมันเป็นที่ลุ่มค่ะ
น้ำท่วมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คือตรงนี้มันติดปัญหาน้ำท่วม แล้วเพราะว่าตรงนี้จะมีอ่างเก็บน้ำแล้วก็จะมีห้วยค่ะ
ครับ ครับ
ติด เพราะฉะนั้นน้ำจะเยอะค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็เลยจะต้องมีการปรับพื้นที่อยู่เรื่อยๆในแต่ละปีค่ะ
อ๋อ ครับ ป่ะ วันนี้จะพาชมตรงไหนก่อน
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะพาเดินรอบรอบพื้นที่ก่อนนะคะ
ครับ
ว่าเราทำอะไรไปบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะค่อยไปดูในระบบโรงเรือนที่ที่เราทำค่ะ
ครับ
งั้นไปเลยค่ะ
อ่ะ
คาเฟ่เล็ก
อ๋อ ตรงนี้มีคาเฟ่
ๆ อ่า อันนี้
อืม
อันนี้จะเป็นเป็นคาเฟ่เล็กๆค่ะคือ
ครับ
มันอาจจะช้าหน่อย เพราะว่ายังทำไม่เสร็จดี เราค่อยๆทยอยทำไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราไม่มีเวลา
ครับตรงนี้มีมีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็คือ เพิ่งจะจัดเสร็จ เดี๋ยวเราจะมีเป็นเครื่องดื่ม แล้วก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ แล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของเรา ตอนนี้ก็คือกำลัง กำลังจัดพื้นที่อยู่
ครับ
ใช่ แล้วก็มีนี่ค่ะ วาดเอง
อ่ามีวาดเองเลย
<laughs> เป็นคาเฟ่ที่เราทำเองทั้งหมดค่ะ
ครับ
ใช่ ก็คือออกแบบเองแล้วก็ให้ช่างมาทำพร้อมกับช่วยช่างด้วย
อันนี้ brother พี่ชายหรือน้องชายน้องชาย
น้องชายค่ะน้องชายกับกับจี๊บเอง ก็คือสองคนพี่น้องช่วยกันทำสวน
อ๋อ
ใช่ <laughs> วาดเองค่ะ
วาดเองเลยเหรอ
วาดเองลงสีเอง
โอ้ ลงสีเองวาดเอง
ส่วนส่วนเอ่อคาเฟ่นี่คือเราก็ลงสีแล้วก็ฉาบเองทั้งหมดเลย
ครับ ทำมาจากอะไรครับ
เอ่อ
ปูน
ปูนค่ะ ก็คือเราจะทำเป็นเอ่อสไตล์
อืม
loft โดยเราจะฉาบเองลงสีเองทั้งหมด
ครับ
ค่ะ
ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี
ยังไม่เสร็จดีค่ะ <laughs> เพิ่งเพิ่งจะเริ่มจัด
อืม แล้วจะเปิดให้บริการได้เมื่อไหร่ครับ
เร็วๆนี้แหละ
จะได้ จะได้มาใช้บริการ
<laughs> นะ น่าจะเข้าที่น่าจะประมาณใกล้ๆปีใหม่ค่ะ หลังหลังหน้าฝนก็แวะมาเที่ยวได้
<laughs> ครับ
ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เราจะจัดเป็นโซนเป็นแบบผักสวนครัว แล้วก็เป็นเป็นตอนนี้ก็คือกำลังเริ่มทยอยปลูกอะค่ะ ก็คือจะใช้มีทั้งแบบไฮโดรแล้วก็แบบ ออร์แกนิก ที่เราทำปุ๋ยหมักเองทุกอย่าง
ครับ อ๋อ
ที่สวนก็จะมีการทำงานวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ เราทำเป็นปุ๋ยหมักขี้ช้าง
อืม ปุ๋ยหมักขี้ช้าง
ถูกต้องค่ะ
โอ้
อยู่ด้านนี้ คือคือจะเป็นปุ๋ยหมักที่จิ๊บทำงานวิจัยร่วมกับอาจารย์ จะมีทั้งหมดห้าสูตรด้วยกัน ตอนนี้ก็คือยังยัง อยู่ในขั้นตอนการเก็บข้อมูล
ครับ
ค่ะ เพราะว่าพอเราทำเสร็จเราจะต้องมีการวิเคราะห์ผลนำปุ๋ยหมักในแต่ละสูตรเนี่ยมาปลูกพืช ให้ได้ทุกชนิดทุกชนิด
อืม
พืชใบพืชหัว พืชดอก เนี้ยค่ะ
ตอนนี้อยู่ขั้นทดลองอยู่ใช่ไหมครับ
เป็นการทำวิจัยเก็บข้อมูลเพื่อจะวิเคราะห์ผล
อ๋อครับ
ว่า ปุ๋ยแต่ละสูตรเนี่ยเหมาะกับพืชชนิดไหน
ครับ
ค่ะอันนี้เป็นขี้ช้างนะ
ได้ขี้ช้างมาจากไหนครับ
ขี้ช้างเป็นขี้ช้างใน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 บ้านเราเนี่ยแหละค่ะ ในสุรินทร์เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ นี่ต้องหมักตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
อ๋อ
หมักตั้งแต่ปีที่แล้ว
หมักข้ามปีเลย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ใช้ได้ยังครับ
ใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้แล้ว
ใช้ได้
อ๋อ
ก็กำลังกำลังเก็บข้อมูลในการปลูกต้นไม้พืชแต่ละชนิดประมาณห้าชนิด
ครับ
ค่ะ ด้านข้างนี้ที่เห็น ตรงนี้จะเป็นลักษณะแปลงผักแบบ permaculture ค่ะ จะมีการทำเป็นชั้นระดับ แล้วก็ ใช้ใช้ท่อนไม้อะค่ะ ท่อนสูงวางข้างล่างสุด แล้วก็ ใช้พวกเศษใบไม้ทับถมกันขึ้นมาเป็นชั้น แล้วก็ข้างบนก็จะมีปุ๋ยหมักแล้วก็ดินที่หมักไว้
อ๋อ
แล้วก็จะปลูกพืชแบบผสมผสาน
ครับ
ก็ปลูกปลูกแบบสลับกันเลย ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นไม้ที่เราไว้กินนะคะ
มีผสมผสานมีต้นหมากด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
หมากจะเป็นพืชหลักของเรา เพราะว่าจริงๆแล้วเรากะไว้ระยะยาวค่ะ เพราะว่าตรงนี้แต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นซุ้มซุ้มหม่อนนะคะ ที่พี่เคยมาเนาะ
ครับ
เป็นร้อยต้นเลย แต่ทีนี้น้ำมันท่วมค่ะ
อ๋อ
หม่อนเขาจะไม่ชอบน้ำขังเนาะ ตรงนี้จะน้ำเยอะ
ครับ
เราหมากเนี่ยยังยังยังชอบน้ำอยู่ ก็ถือว่าปลูกได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยจะทำเป็นเป็นอุโมงค์หมาก
ครับ
ยาวไปเลยค่ะ หมากฝั่งหน้านี้ปลูกได้ประมาณสัก ปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้ว แล้วก็ฝั่งหน้านี้ก็จะมีไม้ผลร่วมด้วย เราจะปลูกแบบผสมผสานกันไปค่ะ
ครับ หมากกี่ต้นครับเนี่ย
เป็นร้อยต้นอยู่นะคะร้อยสองร้อยต้นค่ะถ้าในส้วนทั้งหมดมีประมาณสามร้อยค่ะ
ร้อยต้น โอ โอ้ทั้งหมดนี้คือสามร้อยต้นเลย
ใช่
หมากเตี้ยใช่ไหมครับ
มีทั้งหมากเตี้ยแล้วก็หมากสูงค่ะ
อ๋อสลับกัน
ใช่เราจะปลูกเล่นระดับค่ะ แปลงนี้นะคะจะเป็นแปลงสำหรับปลูกไม้ผล
ครับ
เดิมทีเนี่ยตรงนี้จะเป็นปลูกอ้อยค่ะ คั้นน้ำซึ่งอ้อยเราปลูกมาประมาณสามปีแล้วมันเริ่มหมดรุ่นแล้ว
ครับ ครับ
เราก็เลยปรับพื้นที่ใหม่ ซึ่งจะทำเป็นแปลงไม้ผลโดยเฉพาะ เราจะมีปลูกไม้ผลอยู่สามชนิดด้วยกัน
ครับ
ค่ะ ก็คือจะมีมะยงชิด มีแก้วมังกร แล้วก็จะเป็นกล้วยเป็นไม้พี่เลี้ยง ค่อยๆทยอยปรับไป เพราะว่าจะมีการหมักดินอยู่ในท่อซีเมนต์ด้วย
อืม
อันนี้อันนี้ก็คือหมักยังไม่เสร็จ ก็คือเราจะใส่จุลินทรีย์ใส่ปุ๋ยหมักใส่แกบดิบแกบดำแล้วก็เอ่อเป็นพวกเศษใบไม้
ครับ
เดี๋ยวจะต้องมีการขนขนเติมเข้าอีก
อืมครับ
ค่ะ ก็ใช้เวลาหมักดิน สามสี่ เดือนนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ช่วงนี้ที่ยังไม่ลงไม้ผลเพราะว่าเป็นช่วงเข้าหน้าฝน
ครับ
ซึ่งฝนเนี่ยมันจะค่อนข้างจะชุ่มพอหลังจากเดือนนี้ไปก็คือฝนจะหนักแล้ว
อืม
เราก็จะไม่ลงไม้ผลไม่งั้นก็คืออาจจะทำให้รากเน่าได้เราจะรอลงอีกทีก็คือประมาณเดือนตุลาปลายฝนใช่ค่ะ
ปลายฝนอ๋อ
ถึงจะดีกว่า
อ๋อ อันนี้เป็นความรู้เลยนะครับ
ก็
<chuckles>
<laughs> ไม้ผลแต่ละชนิดจะจะช่วงเวลาลงจะไม่เหมือนกันค่ะ
ครับ อ๋อ
สำหรับตัวนี้ก็เขาชอบเอ่อไม่ชอบไม่ชอบแฉะเพราะฉะนั้นเราก็จะลงประมาณนี้แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นเสาแก้วมังกรที่เราที่เราหมักดินเอาไว้แล้วก็ฝัง
ครับ เตรียมไว้ ครับ
ฝังเสาไว้ส่วนต้นแก้วมังกรเนี่ยเรากำลังเอ่อชำเพื่อให้แตกรากพอหลังฤดูฝนปุ๊บเราก็จะมาลงตรงนี้ค่ะ
อืม ครับ
ตรงนี้ก็เลยจะกลายเป็นเป็นโซนไม้ไม้ผลทั้งหมดแต่ระหว่างด้านข้างเราก็จะมีลงลงด้วยค่ะจะจะไม่ได้ปล่อยให้พื้นที่ว่างนะคะตรงนี้จะมีไพรมีขมิ้นขาวขมิ้นเหลืองด้านนู้นแล้วก็จะมีเอ่อกระเจียวค่ะ
ครับ ใคร อ๋อมีกระเจียวด้วย
มีกระเจียวหวานด้วยค่ะ
ครับ
จิ๊บจะลงไว้เป็นแถวพี่จะเห็นนี่นะคะเป็นเส้นเส้นพลาสติกที่เราขึงไว้เนี่ยค่ะเป็นแนวใช่เราจะทำเป็นล็อกๆค่ะเพราะว่ามันง่ายในการดูแล
ครับ อืม อ๋อ นี่
ใช่ค่ะ
เป็นแบ่งเขตกันเลย
แบ่งเขตค่ะเพราะว่าจะต้องมีทางเดินใส่ปุ๋ย
ครับ ครับ
แล้วก็กำจัดวัชพืชเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะต้องเป็นระเบียบนิดนึง
ครับ
ค่ะ
ไออะไรนะครับต้นอะไร
ตรงนี้เป็นกระเจียวหวานค่ะ
กระเจียวหวาน
ใช่ค่ะกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง
ใบตรงกลางนี้จะออกสีม่วงๆนะครับ
ใช่ค่ะเขาจะมีลายนิดนึง
อืม บ่อนี้ลงปลาอะไรไปครับ
สองบ่อสองบ่อเนี่ยมันจะมีปลาดุกบ่อหนึ่งแล้วก็ปลาหมอเป็นปลาหมอปลาหมอแปลงเพศ
ปลาหมอแปลงเพศ
ใช่สำหรับส่งแม่ค้าที่ขายปลาตามตลาดนัด
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ครับ เลี้ยงไว้เยอะเลยใช่ไหมครับ
ก็เลี้ยงเต็มบ่อทีละประมาณสองพัน สองพันตัว
สองพันตัว
ต่อบ่อ
บ่อนี้
บ่อนี้ลึกประมาณสองเมตร
สองเมตรอ๋อ
ค่ะเราจะไม่ขุดลึกมาก
ครับ
ค่ะ
แต่มีน้ำอยู่อย่างนี้ตลอดใช่ไหมครับ
มีน้ำตลอดค่ะ
ครับ
มีน้ำตลอดแล้วก็ด้านข้างเราก็จะปลูกเป็นไม้ผลผสมผสานก็ชอบกินอะไรก็ปลูกอันนั้นก็จะมีกล้วยมีฝรั่งมีมะม่วง
ครับ อืม ครับ
หลากหลายสายพันธุ์ค่ะ
ครับ
เราก็จะปลูกแซมไปเพราะว่ากล้วยเราสามารถตัดขายได้ตลอด
อันนี้บ่อปลาหมอ
อันนี้จะเป็น ปลาหมอ
ครับ
ช่วงนี้รกหน่อยนะคะ
เป็นธรรมดาของหน้าฝน
<laughs> หน้าฝนค่ะเอาหญ้าไม่ทันเลย
สวนก็จะ สวนก็จะรกอย่างนี้
ใช่
ยังมีหลงเหลือนะครับนี่หนึ่งลูก
เหลือ เหลือคาต้นลูกหนึ่งค่ะ จะมีบาง บางต้นที่ตายไปเหมือนกันตอนช่วงที่แบบน้ำขึ้นเยอะๆที่นี่จะเน้นไม้ผลค่ะ เพราะว่าเราเราชอบชอบกินเนาะ
ครับ
แล้วก็จะมีตั้งแต่ขนุนมะขามเทศ มีน้อยนา มีมะม่วง มีกล้วย มี แอปเปิลก็กำลังปลูก แต่ว่ายังไม่ได้ผลดีเท่าไหร่อะโวคาโด
ครับ
ต้นยังเล็กอยู่ค่ะ
อ๋ออะโวคาโดก็มีด้วย
ใช่ ก็คือ
เป็น
ก็คือ อันไหนที่ชอบกินก็จะเอามาปลูก
ครับ
ค่ะ อย่างน้อยก็คือมีไว้ต้นสองต้นไว้กิน
ครับ
ส่วนอันที่ขายเป็นหลักมันก็จะมีประมาณสี่ห้าอย่าง
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
กล้วยนี่ขายได้ตลอดทั้งปี
ครับใช่
มะม่วง มะม่วงนี่ก็คือปลูกหลากหลายสายพันธุ์ เราสามารถตอนกิ่งขายได้ แล้วก็ เอ่อ เป็น มะม่วง ประมาณสี่ห้าสายพันธุ์นะคะ ที่ที่ที่ตลาดต้องการ
อืม
อย่างเช่นพวกน้ำดอกไม้ มหาชนก เอ่อ มะม่วงสามฤดูอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ เอ่อ แก้วขมิ้น แก้วขมิ้นปีนี้ดกมาก แล้วก็คุณแม่แปรรูปขาย
อืม
จนหมดต้นเลย
โอ้
เป็น เป็นทำเป็นแปรรูปมะม่วงสามรสค่ะ เป็นสูตรคุณแม่เอง
อืม โอ้คิดค้นสูตรเองเลย
คือคุณแม่ เอ่อ ได้ เก่ง เก่งทำอาหารจากคุณยายค่ะ เพราะว่าคุณแม่เป็นลูกมือคุณยาย
ครับ ครับ
ก็ทำ ทำทั้งของคาวของหวานเก่ง เพราะฉะนั้นคุณแม่จะแปรรูปเก่งมาก
ครับ
ก็ทำขาย
อืม อืม
ออนไลน์
ขายออนไลน์ด้วย
ก็ขายแบบโพสต์ขายในกลุ่ม กลุ่มไลน์เพื่อนๆ กลุ่มอะไรเงี้ย ก็ก็หมดแล้วค่ะ โดนจอง
ครับ ไม่พอใช่ไหม
เต็มไม่พอค่ะ
<laughs>
เริ่ม เริ่ม เพิ่งเริ่มทดลองทำปีแรก
อ๋อ
ใช่ ก็ถือว่าโอเคค่ะ
เยี่ยมเลย ครับ
ถ้าเกิดขยายได้เยอะก็อาจจะมีการเปิดตลาดเพิ่มขึ้นก็ได้
ครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนกล้วยนี้ก็คือเราสามารถขายได้ทุกส่วน
ครับ
ก็จะมีแม่ค้าที่มารับถึงสวนก็มีค่ะ แล้วก็จะมีเอาไปส่งที่ตลาด
ครับ
ก็มี แล้วก็ในส่วนของปลีกล้วยเนาะ
อืม
อันนี้ก็ขายได้
ครับ
ค่ะ กล้วยถ้าเกิดสุกมันเยอะมาก เราก็เอามาแปรรูปได้อีก เป็นกล้วยตาก
อืม
กล้วยอบ อย่างเงี้ยค่ะ เพราะเรามีเครื่องเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์อยู่
ครับ
ค่ะ นี่แต่ก่อนมันจะเป็นโซนเลี้ยงสัตว์ค่ะ ตรงนี้จะเป็นคอก คอกเลี้ยงสัตว์ ซึ่งเราเปลี่ยนมาหลาย หลายอย่างละ ตั้งแต่ก่อนก็คือเคยเลี้ยงไก่
ครับ
ไก่ไข่ ไก่บ้าน เป็ด เอ่อ ไข่ เป็ด บาบารี่ เอ่อ ห่าน หมูหมูป่า
อืม หมูป่าก็เลี้ยง
ใช่ แต่ว่าเนื่องด้วยแบบ มันพอเลี้ยงสัตว์แล้วคือมันไปไหนไม่ได้
อืม
ใช่ แล้วก็เลยก็เลย โละทิ้ง ตรงนี้ก็เลยจะปรับปรุงใหม่ จะทำเป็น เอ่อ โรงสำหรับ ทำปุ๋ยหมัก แล้วก็สำหรับเผาถ่าน เพราะจริงๆที่สวนก็คือเผาถ่านขายด้วย
อ๋อ
แล้วก็เก็บน้ำส้มควันไม้
อ๋อ
ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นโรงเพาะชำเพราะว่าเอ่อต้นไม้เราโตหมดแล้วค่ะ ไม้ป่าที่เราปลูกไว้ มีต้นยาง
ห้าปีเนี่ย
มี มีเอ่อต้นสัก แล้วก็ด้านล่างนี่คือราดเห็ด ราดเชื้อเห็ดไว้ค่ะ
ลาเชื้อเห็ดแล้ว
ราดแล้วค่ะ
ตรงนี้คลองก็ของเราใช่ไหมครับ
คลองที่เราขุดค่ะ
อ๋อ
สำหรับในการ ผันน้ำเข้าออก แล้วก็กั้นอาณาเขต
ครับ กว้างเหมือนกันนะครับเนี่ย
ก็ขุดรอบพื้นที่ไว้ค่ะ
ตรงนี้คือคลองนี้รอบเลย
รอบพื้นที่ของเราจนสุดนู่น
อ๋อ
ก็จะมีที่ต่อจากเราก็จะเป็นที่ของของคุณอาด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะขุดรอบหมดเลย
ครับ ครับ
ตรงนี้ก็จะตกปลาปีละครั้ง สูบน้ำออกแล้วก็ จับปลา
อ๋อปี
ก็ตรงนี้ก็จับปลาขายได้ด้วย
อ๋อ
ใช่
ตรงนี้ได้ให้อาหารมันไหมครับเนี่ย
ไม่ค่ะ ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลยค่ะ
แต่ว่าก็ได้ขายปลาด้วย
ได้ปลาเยอะอยู่ค่ะ
โอ้
เพราะมันจะเป็นปลาที่ที่มาจากลำห้วย
ครับ
ค่ะ
ธรรมชาติเลย
ใช่ค่ะ
ตรงนี้มะนาว
มะนาวค่ะเป็นมะนาวแป้นพิจิตร
มะนาวพันธุ์อะไรนี่ครับ พันธุ์พิจิตร
ใช่ ก็
ดกมาก
อายุประมาณ ตั้งแต่เริ่มทำสวนเลยค่ะ
อ๋อ
ก็ประมาณหก หกปีเจ็ดปีได้แล้ว
หก อืม หกเจ็ดปี
หกเจ็ดปีได้แล้วค่ะ ก็ ออกลูกตลอด
มีผลผลิตให้ทั้งปี
ทั้งปีค่ะ ได้เก็บขายตลอด
ครับ
ลูกใหญ่
อืม น้ำเยอะด้วย
น้ำเยอะค่ะ หอม เนี่ยเราก็จะปลูกหมากแซมตลอดพื้นที่ค่ะ
โอ้
ตรงไหนว่างก็ปลูก
ริมบ่อนี้เป็นหมาก
เป็นหมากค่ะ
นี่ก็แป้นพิจิตรเหมือนกัน
แป้นพิจิตรเหมือนกันค่ะ
ครับ ต้นนี้ดกมากเลย
ใช่ เพราะว่าตรงนี้จะได้รับแสงเต็มที่
ครับ
จริงๆไม้ผลทุกชนิดชอบแสง
ครับ
ด้านนู้นพอต้นไม้ใหญ่สูงเริ่มบังแสง
อืม
แต่ก็ยังมีให้เก็บได้ตลอดทั้งปีเหมือนกัน
ครับ มีรังนกด้วย
มีธรรมชาติมาก จริงๆจริงๆมันจะมีอันนี้ด้วยค่ะมีอ่า
<laughs>
ไข่มดแดง
โอ้
ได้เก็บกินตลอด
โอ้เยี่ยมเลย
เราเก็บไข่มดแดงจากต้นมะนาวเนี่ยค่ะไปแกง
ครับ เป็น
<laughs> ไปแกงกิน
เป็นระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์มาก
ใช่ อันนี้จะเป็นฟักทองเงือกสองใจค่ะเราทำเป็นเมล็ดพันธุ์ ส่ง
ครับ
ค่ะอันนี้จะคือเพิ่งลงไปสักประมาณสิบกว่าวัน
อ๋อ นี่สิบกว่าวันโตขนาดนี้แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะแต่ช่วงนี้จะดูแลค่อนข้างยากเพราะว่า โรคและแมลงค่อนข้างเยอะอากาศชื้น
ตรงนี้คือมีมุ้งตลอดแนว
มีมุ้งแต่ว่ามันจะกันได้แค่บางส่วนกันแค่แมลงตัวใหญ่แต่ว่าสำหรับ เพลี้ยไฟลายแดง มันเล็กมาก
อืม
เราไม่สามารถกันได้
ครับ
ค่ะ ก็อาจจะใช้สารชีวพันธุ์ในการช่วยแต่รับรองว่าปลอดภัย
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพราะว่าเรา ผ่านมาตรฐาน
ครับ
มีการตรวจมาตรฐานตลอด
อืมครับ
ค่ะ ลงที่สองมีลูกแล้ว มันจะไม่สวยหน่อยเพราะว่ายังไม่ได้แต่งใบออก
ครับ อ๋อ ปกติเราจะเอาใบที่มันแห้งออก
คือจะต้องมีการแต่งใบออก
ครับ
มันจะได้ดูสวยหน่อย อันนี้ก็คือใกล้ได้เก็บแล้วแหละ
อืม
แต่ว่ามันยังไม่ได้
นี่คือธรรมชาติเลยแล้วเนี่ย
<laughs>
แต่งใบให้เห็นเห็น
ใช่มันจะมีต้นที่ตายแล้วด้วยเรายังยังไม่ได้แต่งออก
<laughs> ครับ ตัวนี้ใช้เวลากี่เดือนถึงได้ลูกขนาดนี้
ใช่ ประมาณสี่เดือนกว่าค่ะ
สี่เดือนกว่า
ใช่
ก็
อันนี้ก็คือใกล้ได้เก็บแล้วล่ะ
ใกล้ได้เก็บแล้ว
ไอ เลขที่เห็นนี่คือเป็นเลขวันที่เราผสมเกสร
อ๋อ นี่ผสมเกสรด้วย
ใช่เราจะมีติดแท็กไว้ค่ะว่าเราผสมเกสรเมื่อไหร่เพราะว่าอายุเนี่ยมันแค่
ครับ ครับ
ประมาณสี่ สี่ถึงห้าเดือนแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราจะต้องดูตามฤดูกาลด้วยเราไม่สามารถที่จะฟิกได้เลยว่า เป๊ะเท่านี้สามสิบวันคือสามสิบวันไม่ใช่
ครับ
เราต้องดูช่วงแสงช่วงฤดูกาลของแต่ละละ ละครั้งว่าเออช่วงนี้สามารถเก็บเกี่ยวได้หรือยัง
แล้วตั้งแต่เริ่มปลูกเริ่มลงเมล็ดเนี่ยถึงตอนที่ ขายได้เนี่ย คือกี่เดือนเฉลี่ย แบบ
เฉลี่ยแล้วตีไว้ไว้สี่ถึงห้าเดือน
สี่ถึงห้าเดือนปีหนึ่งเราปลูกได้ตลอดทั้งปีไหมครับเนี่ย
ใช่ถึงห้าเดือน ปลูกได้ตลอดทั้งปีเราถึงหมุนเวียนได้เราจะให้ห่างกันสักประมาณหนึ่งเดือนประมาณหนึ่งเดือน
ครับ
กว่าๆใช่เพราะว่ามันมันจะต้องมีการหมักแป้งเตรียมแป้ง
ครับ
พักแป้ง ค่ะปลูกปลูกพืชทุกชนิดก็คือจะต้องมีการพักแป้งไม่อย่างนั้นคือโรค
อืม
มันจะสะสมค่ะ
ครับ
จะต้องมีการปลูกพืชหมุนเวียนตัวอื่นมามาด้วยเพราะจริงๆแล้วที่ทำโรงเรือนมาเนี่ย
ครับ
เอ่อเราต้องการลดการใช้สารเคมี
อืม
ดังนั้นก็คือเราก็จะป้องกันพวกพวกแมลงต่างๆอาจจะต้องลงทุนแต่ก็คือลงทุนแค่ครั้งครั้งแรกกับค่า
ครับ
maintenance ตามระยะแค่นั้น
โรงเรือนเนี่ย ขนาดเท่าไหร่ครับโรงเรือนเนี้ยที่เราอยู่
โรงเรือนนี้ขนาดประมาณเจ็ดคูณยี่สิบค่ะ
ทำไมเขาถึงเรียกว่าเงือกสองใจอ่ะ
คนที่เขา ทำ คิดค้นสายพันธุ์เป็นคนตั้ง ไม่มีที่มาที่ไป
อืม อ๋อไม่มีที่มาที่ไป
ใช่แต่ก็คือเขาใช้เป็นพันธุ์พื้นพื้นบ้านผสมกับพันธุ์ที่เขาได้ทานนะคะแล้วก็ผสมมาหลากหลายเจนนะคะจนจนกระทั่งมันนิ่งคือที่เขาทำพันธุ์สายพันธุ์นี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า
ครับ
หนึ่งมันล่นล่นระยะระยะเวลาในการปลูกเพราะจริงๆแล้วฟักทองเนี่ยมันเป็นพืช ค่อนข้างที่จะอายุนานหน่อย
ครับ
มันมีทั้งพันพันพันเบาพันกลางพันหนัก
ครับ
พันหนักก็อย่างที่ขายตามตลาดทั่วๆไปที่เป็นพวกเอ่อ คางคกพวกอะไรใหญ่ๆอะค่ะแล้วก็เนื้อที่พี่เขาผสมมาแล้วก็คือเอ่อเนื้อค่อนข้างจะเหนียว
ครับ
มีรส หวานหนึบ
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าได้ลองทานแล้วก็จะรับรองว่าไม่เหมือนสายพันธุ์อื่นที่เคยทานมาเลย
อืมครับเป็นไงครับรายได้
ใช่
ทั้งแปลง
อ่า ที่กลับมาทำเกษตรนะคะหลายคนจะกังวลเรื่องรายได้เนาะ
ครับ
เอ่อต้องต้องถามตัวเองก่อนว่าตัวเองเนี่ยมี มีหนี้สินมีอะไรไหม
ครับ
แล้วต้องการที่จะ เอ่อสร้างหรือปรับปรุงอะไรบ้างอย่างที่เนี่ยที่ทำมาเลยก็คือค่อยๆทำค่อยๆเก็บแล้วก็สร้างสร้างทีละส่วนตามแผนของตัวเองรายได้เนี่ยจะมีมาหลากหลายส่วนเราลงทุนมีเงินก้อนเงินเก็บมาลงทุนเป็นก้อนแรกแล้วก็เอาผลประกอบการจากการขาย มาต่อยอดเรื่อยๆอย่างโรงเรือนเนี่ยสร้างปีละโรง
อืม
โรงหนึ่งก็ ทุนในการสร้างอยู่ตอนนั้นนะคะก็ถ้ารวมค่าแรงรวมอะไรแล้วอุปกรณ์ข้างในอ่ะตกไปโรงละแสน ใช่ค่ะก็สร้างปีละโรงปีละโรงแต่ว่า คุณปลูกประมาณรอบถึงสองรอบก็คืนทุนแล้วค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพืชส่วนใหญ่พืชที่ปลูกเนี่ยจะค่อนข้างมีราคา ดังนั้นในการปลูกพืชเนี่ยมันจะต้องเอ่อ เหมาะสมกับกับต้นทุนที่เราผลิตด้วยค่อนข้างจะมีต้นทุนสูงเพราะฉะนั้นพืชก็ต้องมีราคาสูงด้วยอย่างเช่นไม้นอก
ครับ
ฟักทองนอกอย่างเช่นฟักทองบัตเตอร์นัท มะเขือเทศเชอร์รี่หรืออะไรเมลอนอะไรเงี้ยค่ะที่ราคาค่อนข้างสูงกิโลละร้อย
อ๋อก็มีปลูกด้วยใช่ไหมครับ
ปลูกค่ะปลูกหมุนเวียนกันไป
อ๋อ
ระหว่างพักแปลงก็จะมีปลูกเป็นไม้ใบ
ครับ
ไม้ใบเป็นพืชที่เราทานกันเนี่ยค่ะแล้วก็เอาตัวนั้นส่งตลาดได้
ครับ
แต่เป็นระยะสั้น เราจะทิ้งช่วงระยะหนึ่งในการพักแปลงแค่นั้น
ครับ แต่ว่าฟักทองเงือกสองใจนี้เรามีตลาด อยู่แล้ว
ตอนนี้ที่ทำก็คือตลาดก็จะออนไลน์เป็นหลักค่ะเราไม่ได้ขายทั่วไป
อ๋อ ครับ
ใช่ก็จะมีในส่วนที่ขายผลบางส่วนแล้วก็ทำเมล็ดพันธุ์ขายค่ะนอกจากในโรงเรือนนะคะที่ที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้วรายได้ส่วนอื่นที่อยู่ในสวนเป็นเกษตรผสมผสานก็จะมีรายได้ หลากหลายค่ะเพราะว่าพืชที่เราปลูกจะเป็นพืช ที่สามารถขายได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นกล้วย มะละกอ มะม่วงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เน้นไม้ผลทุกอย่างแล้วก็ขายต้นพันธุ์ด้วยค่ะขายต้นพันธุ์กิ่งพันธุ์ เมล็ดพันธุ์
อืม อ๋อ
ค่ะผัก ผักแล้วก็สมุนไพร
ครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้จะได้มูลค่าสูงเนาะถ้าขายเป็นต้นพันธุ์เมล็ดพันธุ์เนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับ
ตลาดก็คือ ส่งได้ได้ได้ทั่วเลยค่ะจริงๆแล้วบางคนกังวลเรื่องตลาดเราสามารถเข้ากลุ่มโลกออนไลน์เดี๋ยวนี้มันเปิดหมดแล้วค่ะทั่วประเทศเพราะฉะนั้น
ครับ
สนใจตรงไหนก็ไปเข้ากลุ่มตรงนั้นเรามีของเราก็โพสต์ขายแล้วก็ช่องทางการขายมันจะมีหลายช่องทางมันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแค่มีแค่ตลาด
อืม อืม ครับ
เดี๋ยวนี้ก็คือ World Wide Web <laughs> ใช่
ครับ อืมอันนี้คือเป็นคำตอบให้สำหรับผู้ที่กังวลเนาะว่าปลูกแล้วจะไปวางขายตรงไหนแล้วใครจะซื้ออันนี้คือช่องทางออนไลน์
ใช่
สะดวก
อีกอย่างหนึ่งคือที่สวนทำก็คือเอ่อสำหรับท่านที่สนใจนะคะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง เอ่อสามารถดูผ่าน Facebook ก็ได้หรือสนใจจะมาเยี่ยมชมฟาร์มมามาดูสถานที่จริงเราเราพร้อมให้คำแนะนำค่ะ
ครับ ครับ
หรือต้องการให้เราช่วยออกแบบให้ก็ยินดีค่ะ
ครับ อันนี้มาดูที่ฟาร์มได้แล้วก็ให้เบอร์โทรได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ <laughs> เบอร์โทรติดต่อนะคะสวนเกษตรเกียรติสมบูรณ์
ครับขอเบอร์โทรด้วยครับ
ศูนย์ เก้า สาม ห้า สอง สี่ หนึ่ง ห้า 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 ค่ะ
ครับ วันนี้ต้องขอบคุณน้องจิ๊บใจมากๆเลยที่พาทัวร์สวนเกษตรเกียรติสมบูรณ์ครับขอบคุณมากๆครับ
ใช่ค่ะ ยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ